เที่ยวใต้มุมมองใหม่ ผจญภัย เขาหลัก เขาสก ในเส้นทาง Green Escape ททท.พังงา ชวนเที่ยวใต้มุมมองใหม่ในเส้นทาง Green Escape เชื่อมอันดามัน อ่าวไทย เขาหลัก จังหวัดพังงา กับเขาสก จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีไฮไลท์คือ กิจกรรมล่องห่วงยางที่คลองศกอย่างสนุกสุดมันค่ะ นายอุทิศ ลิ่มสกุล ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงา นำเสนอกิจกรรมท่องเที่ยวใต้มุมมองใหม่ เส้นทาง Green Escape เชื่อมโยง 2 จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันกับอ่าวไทยคือ เขาหลักจังหวัดพังงา กับพื้นป่าฝนเขตร้อนของอุทยานแห่งชาติเขาสก จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับหนึ่งในกิจกรรมไฮไลท์ในเส้นทางดังกล่าวคือ การล่องแก่งคลองศกด้วยห่วงยาง ซึ่งเป็นกิจกรรมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเขาศกเลยล่ะค่ะ กิจกรรมนี้เป็นการล่องห่วงยางท่ามกลางธรรมชาติที่หลากหลาย ในน้ำคลองใสสะอาด ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้รับความตื่นเต้นสนุกสนานกันเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เส้นทาง Green Escape ยังมีกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด สะพานแขวนเขารูปหัวใจ ชมทัศนียภาพเขื่อนเชี่ยวหลาน อุทยานธรรมเขานาในหลวง และเยี่ยมชมชุมชนท่องเที่ยวที่มีการจัดการอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนในด้านสิ่งแวดล้อมท้องถิ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพที่ททท.มุ่งส่งเสริมค่ะ นายอุทิศ ลิ่มสกุลกล่าวเพิ่มเติมว่าเส้นทาง Green Escape ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่หลอมรวมความงามของทะเลและภูเขาไว้ในทริปเดียว โดยเชื่อมโยงชายหาดเขาหลัก และจบวันด้วยการพักผ่อนกลางผืนป่าที่เงียบสงบที่เขาสก ถือเป็นอีกทางเลือกกิจกรรมการท่องเที่ยวที่นอกจากจะช่วยเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมสร้างความทรงจำที่มีความหมายแล้ว ยังเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายเพิ่มวันพักค้างค่ะ ทั้งนี้ททท.ได้เตรียมผลักดันเส้นทางที่ผ่านแนวคิดการเดินทางที่เข้าถึงง่าย สะดวก จากทะเลสู่ภูเขาในทริปเดียว ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้รับประสบการณ์เดินทางที่สนุกได้เรียนรู้ และส่งเสริมชุมชนอีกด้วยค่ะ โดยททท.จะร่วมมือกับผู้ประกอบการในพื้นที่เสนอขายแพ็กเกจแบบ One Day Trip และ Two Day Experience ต่อไปค่ะสำหรับการสำรวจเส้นทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปิดมุมมองใหม่ให้กับผู้ร่วมกิจกรรม แต่ยังเป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับนักเดินทางทั่วโลกได้ออกไปสัมผัสธรรมชาติเมื่อเลือกเขาหลักเป็นจุดหมายปลายทางพักผ่อนท่องเที่ยวได้อย่างแท้จริงค่ะ
มาเลยนะครับ มาเที่ยวเขาสกครับ
ครับ